อ่าสวัสดีครับ คณิตศาสตร์สอง A-Level สอง ปี หกหก นะครับเขาบอก A และ B เป็นจำนวนจริงนะครับ ทีนี้มาดูทีละตัวเลยนะ A เนี่ยเป็นรากที่สองของเก้าอ่าแต่รากที่สองมันต้องมีสองตัวไง แต่ว่า A น้อยกว่าศูนย์ประโยคของ A น้อยกว่าศูนย์คือ A เป็นลบ โอเคนะครับ A เป็นลบ ดังนั้นมาหาค่า A ได้เลยนะครับ A คือ รูทเก้าง่ายๆเลยนะ แต่ว่า A ต้องเป็นลบ เลยต้องใส่ลบข้างหน้า โอเคนะครับอ่าเมื่อ a เป็นลบนะครับรูทเก้าเนี่ยมันมีค่าเท่ากับสามแต่มีลบข้างหน้า a เลยเป็นลบสามโอเคนะครับโอเคนะ ทีนี้มาหาค่า b นะครับ b เนี่ยมันคือรากที่ห้าของลบสามสิบสองโอเคนะครับ รากห้าของลบสามสิบสองรากห้าคือต้องหาว่าอะไรยกกำลังห้าแล้วมันได้สามสิบสองคืออะไรเนาะนะครับ b กำลังห้าได้สามสิบสองตัวอะไรโอเคไหมนะครับเออตัวอะไรแค่นั้นแหละนะครับ ทีเนี้ยเราก็หาได้เลยว่า b เป็นรากห้าเนาะก็คือรากที่ห้าของลบสามสิบสองนะครับ ซึ่งไอ้ลบสามสิบสองเนี่ยมันคือลบสองกำลังห้านะครับ แล้วก็คุมรากห้าเนาะนะครับ ดังนั้นเนี่ย b เลยมีค่าเท่ากับลบสองโอเคไหมทีเนี้ยเราก็จะหา a บวก b ได้แล้วนะครับ a บวก b ก็เลยเท่ากับลบสามบวกลบสองเท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับลบห้าเห็นไหม มันก็ง่ายแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย